สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าในเช้าวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มื้อนี้มายามตุ่มคือเก่าจ้า
มาครับผมมาลุ้นนำกันครับผม หลังนี้ หลังแรกครับผมว่าสิมีโตหรือบ่ครับผม ลงไปยากแน่ครับผม สั่นแห้ง บ่รู้ว่าสิมีโตหรือบ่พี่น้อง ที่เนี่ยเห็นปูแหละครับผมตัวหนึ่ง ฟังเสียงเบิ่ง มีเสียงเต้นบ่ อู้มีเสียงเต้นอยู่พี่น้อง มีเสียงเต้นอยู่ครับผม มีโตอยู่มีปลาครับผมมีทั้งกุ้งทั้งปูทั้งปลาครับผม หลังแรกเข้าครับผม พี่น้อง ปลากระถือครับผมเหยื่อสูตรใหม่ครับผม ถือหอดปลาครับผมไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับพี่น้อง มาครับผม มาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ว่าสิมีโตหรือบ่พี่น้อง
โอ้ หลังนี่
ถืออยู่ครับผม มีโตอยู่ครับพี่น้อง มีโตกุ้งอยู่ครับผม
จ้ะ
อืม คักอยู่ครับผม ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับพี่น้อง มาครับผมมาลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ว่าสิมีโตหรือบ่ หลังนี้ใส่จมใส่แบบจมครับผม สิมีเสียงหรือบ่
ป๊าด
มีแต่กุ้งครับผม มีโตอยู่ครับผม มีทั้งกุ้งทั้งปูครับผมหลังนี้ ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับพี่น้อง มาครับผม ตามลุ้นตามชมกันต่อครับผม ว่าหมูห่อลังนี้สิมีโตหรือบ่ มีโตแต่บ่หลายครับผม ออกแล้ว มีโตอยู่แต่ว่าบ่หลายครับผม ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อ มาครับผมมาลุ้นมาชมกันต่อครับผม หลังนี้ว่าสิมีโตหรือบ่พี่น้อง เพิ่นจมลงครับผม
สี่ละ
อืม คือก็จมลงแห้งแต่พี่น้อง อุ้ย ตายอากลากพี่น้อง
อือตัวใหญ่แฮง
เพิ่นเข้าไปกินอีหยังบุพี่น้อง โอ้ย คักหลายครับผม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ ครับผมมาลุ้นมาชมกันต่อ หลังนี้ว่าสิมีโตหรือบ่ มีโตอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลายครับผม มันเป็นตัวน้อยครับผมบ่แม่นตัวใหญ่ ถือทั้งปูทั้ง กุ้งครับผมหลังนี้ หอยกระถือ มีโตอยู่แต่ว่าบ่หลาย ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อ มาครับผมมาลุ้นมาชมกันต่อ สิมีโตหรือบ่ครับผม น้องนี่บ่เคยใส่จักเทื่อครับพี่น้อง ถือปลาหมอ
กุ้งก็มี
สงสัยปลาหมอกินเบิดครับผม ถอกจนไข่อึงลืงครับผม แล้วก็มีกุ้งอยู่ ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับ ลุ้นครับกันครับผม สิมีโตหรือบ่ หืมหืม หืม ถืออยู่พี่น้องถือปลาช่อนครับผม มีปลาช่อนตัวหนึ่งครับผม หอยสองหน่วย แต่ว่ากุ้งก็มีอยู่ครับผม หักบัวลาย ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อ มาครับผม มาลุ้นกันต่อ ว่าหลังนี้จะมีโตหรือบ่ มีโตอยู่ครับผมหลังนี้ อุ้ย คักอยู่ครับผมหลังนี้ เบิ่งพี่น้อง คักหลายครับผมอุ้ย สุดยอดครับพี่น้อง ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม มาครับผม มาตามลุ้นตามชมกันต่อ หลังนี้สิมีโตหรือบ่พี่น้อง นี่ครับผม บ่ฮู้ว่าสิมีโตหรือบ่ มีเสียงพี่น้อง มีเสียงอยู่แต่ว่าเป็นปลาครับผม ปลากระเดิด ปลากระเดิดหรือปลาสะ ปลากระดีครับผม ภาษาไทยคนอื่นแต่ว่ากุ้งก็มีโตอยู่ครับผม อืม กุ้งก็มีโตอยู่ครับผมเป็นกุ้งโตไซครับผมไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม มาครับผม มาลุ้นมาชมหลังนี้ครับผม หลังนี้ก็สิลงยากเนี่ยครับผม มาลุ้นมาชมกันว่าสิมีโตหรือบ่ มีโตอยู่ครับพี่น้อง เป็นกุ้งโตไซครับผม น้ำใสกุ้งโตไซครับผม ครับผมกุ้งตัวใส ตัวงามครับผมไปครับผม ไปลุ้นไปตามลุ้นตามชมกันดีครับผม ตามลุ้นตามชมกันต่อครับผม หลังนี้ว่าซิมิโตหรือบ่พี่น้อง ไม้เก่าไม้เดิม ฟังเสียง
อ๋อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เป็นสีออก ไล่มันไปก่อน ครับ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 ผมหลังนี้ เขาบ่อยากเขาบ่ท่านพ่ออยากห้องอยากให้พี่น้องเหยื่อสูตรนี้เบิ่งพี่น้อง อุ้ยกุ้งพี่น้องตัวงามๆเลยครับผม ตัวใหญ่ตัวงามครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม ผลงานเฮาครับผม ผลงานเฮามื้อนี้ครับผมอุ้ยกุ้งเป็นกุ้งครับพี่น้อง ครับผมมื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ